เนี่ยไอ้แดนเจอร์เขาไปเห็นลูกหมาตรงข้าไอ้บ้านป้าทา แล้วเสร็จแล้วมันก็มาหาเอาตัวของเล่นมาวาง ว่าลูกของมัน มันกกลูกมันเนี่ย มันกกลูก เราก็ว่าทำไมแดนเจอร์เที่ยวไปหาเอาตุ๊กตา ของเล่นมา ได้ยินเสียงเป็ดร้องแป๊บแป๊บ ไปดูแดนเจอร์คาบมาวางเนี่ย เป็นลูก ไปเห็นแม่หมาลูกอ่อนตรงข้ามบ้าน เขามีลูกหมาเยอะ ไปแอบดูของเขาแล้วก็มาคาบเอาพวกตุ๊กตามาวางแล้วก็กกว่าลูกของตัวเอง ดูแดนเจอร์สิมันไม่ออกห่างจากไอ้ตุ๊กตาเลย กลัวคนจะเอาไป กลัวมนุษย์จะเอาลูกไปเหรอแดนเจอร์เหรอ กลัวมนุษย์เอาลูกเหรอ โอ้โห มันห่วงนะเนี่ย ดูสิน่ากลัว มันห่วงลูก มันห่วงตุ๊กตาห่วงลูกมัน แดนเจอร์นี่ ไปแอบดูเขามีลูกแล้วก็ ไปหาว่าตัวเองก็จะต้องเอาลูกมากกดูสิห่วงนะเนี่ย อย่าเข้าใกล้ไม่ได้นะ น่ากลัว She scare you of go baby.
You take care, baby. Good girl.
Take care ดูแลลูกๆ โอ้ย
Oh, where that?
ไปโดนลูก
Oh, yonder.
โอ้ย ลูกร้อง ลูกร้อง
Where that?
นั่น
Where that?
ลูกร้อง
Oh, careful.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่น
Where that?
นั่นลูกร้องอะนะ
Where you have one under?
เออ the baby คายโอ้ย
Oh, the big. Oh, where that? <laughs>
นั่นนั่นนั่น
Oh, where that? Where that?
ทำไงน่ะ
Where that?
ลูกร้องอะน่ะ
Oh,
ทำยังไง
you must take care, Danger. Where your baby?
ทับลูกตายซะมั่ง
Oh, you have your baby?
แดนเจอร์เนี่ยเอาลูกขึ้นมาวางบนเตียงเราได้
Where you put the baby now, love?
เอากลับไปแล้ว เอาลูก
You video more anything.
กลับแล้ว เอาลูกกลับแล้วเหรอ แดนเจอร์เหรอ
Anything video.
อ่ะ เอาดูสิลูกแดนเจอร์ อ่ะ your baby เหรอ โอ้ ไป เอาไปไหวไหม เอาไปไหวไหม เอาลูกกลับ ลูกกลับ คาบไปคาบมาอยู่นี่แหละ คาบวาง เอาลูกวาง มาเอาอีก
Put your baby on your bed.
กลับมาเอาลูก
On your bed.
เอาไป
On your bed, put your baby.
ไป
Yeah, good girl.
เอาไปไว้ที่นอน มาเอาอีก แล้ว
Again, put your bed.
มาเอาอีก <laughs> มาเอาลูก
On your bed.
<laughs> เอาไปไว้ที่นู่นเอา
Good. Good girl. Have more one.
นั่นน่ะ
More one there.
น่ะเอาไปกอง หรือจะกกลูก
Show her more one.
เอากกลูก กกลูกเร็ว เร็ว
You work your baby.
เอากกลูกเร็วเดี๋ยวลูกร้อง
Oh. Take care of your baby, huh? Why?
ไป
On your bed, come on.
เอา ลูกไปเก็บเลย
Good girl, come on.
โอ้ย ลู
Your baby on your bed.
กแดนเจอร์เขา
Good girl. Come on.
Come on. On your beat.
มันกลัวลูกมันเจ็บมันค่อยๆ
Girl.
อ๋อเอาไปแล้ว ไปวาง
<laughs> Good girl. Oh, your baby. Have more one.
นี่ นี่เมนี่นี่โม
Look, mama. Look, mama. Hey, hey.
มาม่าโม
Now, put you can.
มีลูกกี่ตัวแดนเจอร์ มีลูกกี่ตัว ฮะ โอ้กกลูกกกลูก กกลูก ดูแดนเจอร์กกลูก